บ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถปรวรและมัดระวางอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตวเทียบสถานีบ,บ้านโป่งในทานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถตรวจพิเศษทัชินรัฐขบวนที่สามหนึ่ง ตามกรุงเทพอภิวัตสุดปลายทางสถานีนชุมทางขาดใหญ่ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในงานามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปจากรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการให้ดีขอขอบคุณค่ะ